การพ่ายแพ้ครั้งแรกของเสือใหญ่ที่ครองบัลลังก์มาตลอดกาลอย่าง DRX เกิดอะไรขึ้นกับ DRX เต็งหนึ่งของรายการ VCT 2023 Pacific League ซึ่งได้แพ้ครั้งแรกในรายการนี้ โดยการที่ต้องมาเจอกับทีม Secret ซึ่งที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือ DRX เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดย Alces กลับมาลงสนามแทน Foxy9 และให้ Buzz มาเล่น Duelist เป็น line-up เดิม ก่อนที่จะทำการเสริม Foxy9 เข้าทีมนั่นเองครับ มาถึงใน map แรกอย่าง Haven ที่ทีม Secret เนี่ยเลือกมา ภาพที่ทุกคนคุ้นตาจาก DRX เนี่ยก็เกิดขึ้น ทั้งราวปืนพก bonus round และ full buy DRX เนี่ยเก็บไปได้ทั้งหมด แต่ยังไม่ทันไรนะฮะ ทีม Secret เนี่ยก็ใช้เพียง Sheriff เสก win กลับมาได้ และเหมือนเป็น win momentum ครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ย ทีม Secret ก็รับมือเกมบุกของ DRX ได้อย่างดีเยี่ยม และในราวสุดท้ายก่อนจะจบครึ่งแรก DRX เนี่ยสามารถตัดตัวผู้เล่นของทีม Secret ไปได้ก่อนถึง 2 คน แต่เพียงไม่กี่วินาที ด้วยความยอดเยี่ยมของทีม Secret ทำให้สวน DRX หายไปถึง 4 คน โดยเป็นฝีมือจาก Dubstep และโบคุมของทีม Secret ทำให้จบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 8-4 นั่นเองครับ
As in they go, but already we have lockdown, but a couple of kills here for DRX as they're trying to take down that lockdown in the smoke. Borkum and Dubstep get two apiece.
และสลับมาในครึ่งหลังเป็นทาง DRX เนี่ยได้ราวปืนพก และ bonus round ไปแบบเสียหายค่อนข้างหนักเลยทีเดียว เพราะเหลือเพียงคนเดียวทั้ง2ราวทำให้ในราว full buy นั้น DRX เนี่ยไม่มีเงินมาซื้อปืนเลย แต่ Frenzy ของ DRX เนี่ยก็เกือบทำให้ทีม Secret เกือบแพ้ไปเหมือนกัน หลังจากนั้น DRX เนี่ยก็โดนเกมบุกของทีม Secret เล่นงาน จนขึ้นนำไปก่อนที่สกอร์ 12-8 และปิดเกมในแผนที่นี้ไปที่สกอร์ 13-8 แบบสวยงาม มากันต่อใน map ที่ 2 อย่าง Ascent ที่เป็นทางของ DRX เนี่ยเลือกมา ซึ่งมันดันกลายเป็นภาพเดียวกันกับแผนที่ Haven ที่ DRX เนี่ยได้ขึ้นนำไปก่อน 4-0 ราว ก่อนที่ทีม Secret เนี่ยจะตีกลับมาได้ถึง 2 ราว แต่สกอร์ก็ยังห่างกันจนทำให้ทีม Secret เนี่ยขอ Time Out ถึงอย่างนั้น DRX เนี่ยก็ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ โดยมี RB เนี่ยที่โดดเด่นมากๆ ของทางฝั่ง DRX ทำให้จบครึ่งแรกไปที่สกอร์ 9-3 นั่นเองครับผม และสลับมาในครึ่งหลังทีม Secret เนี่ยได้ราวปืนพก และ bonus round มาได้บ้าง และค่อยๆ ตี win ขึ้นมาได้เรื่อยๆ และใน play สวยๆ ของเจเรมี่ ใน play นี้ที่สถานการณ์ 3-1 เจเรมี่เนี่ยสามารถเก็บคลัชไปแบบ clean ๆในช็อตนี้
As now it's only Jeremy here with a Vandal, picks up one, lets the two.
And holding it, he's going to pick up three.
และเหมือนเป็น win momentum อีกครั้งหนึ่งของทีม Secret นะฮะทำให้ทีม Secret เนี่ยกลับมาตีเสมอได้ 10-10 ราว และสู้กันได้อย่างสูสีสุดๆ และสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นทีม Secret เองที่ได้โยนความพ่ายแพ้ครั้งแรกให้กับทาง DRX ไปได้ ด้วยสกอร์ 13-11 ราวนั่นเองครับผม การแข่งขัน VCT 2023 Pacific League กำลังจะเข้าสู่รอบ Play-Off แล้ว และจะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมการแข่งขันสุดเข้มข้น เพื่อเฟ้นหา 3 ทีมที่จะได้เข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นานาชาติอย่างรายการ VCT 2023 Masters Tokyo และ Valorant Champions 2023 นั่นเองครับผม และก็อย่าลืมไปรอติดตามเชียร์ทีมที่ชอบกันล่ะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อๆไป หากผิดพลาดประการใดนะฮะ ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไป